สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station วันนี้จะมาพาชมสวนกุหลาบเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ คืออากาศเริ่มเย็นนิดนึง ดูต้นแรกก่อน เชเอมานูเอลค่ะ เช เชอเอมานูเอล เรียกไม่ค่อยถูก ก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่พุ่มสูงนะคะ ที่เดี๋ยวพี่จะให้ดูรูปเก่าเขาเนาะ รูปเก่าเขาก็จะเป็นแบบ โอ้ยขึ้นมาซะสูงเกิน เอ่อ สูงกว่าซุ้มกลมเลยล่ะค่ะ พี่ก็เลยจัดการเปลี่ยนซุ้มเป็นซุ้มโค้งๆค่ะ เป็นแบบนี้ ซึ่งเขาขึ้นมาได้ต้องไกลแล้วอะนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ คือถ้าใครจะปลูกเชอเอมมานูเอลเนี่ยนะคะ ก็ต้องลอง อ่า ตัดแต่งให้ดี แล้วก็อาจจะต้องลองดูเรื่องซุ้มนะคะ หรือไม่ก็ทำค้างให้เขาขึ้นไปสูงๆค่ะ นี่ก็โน้มกิ่งของเขาไปกับซุ้มที่ ที่ เอ่อ เอามาลงอะค่ะ เนี่ยกิ่งก็ยังกระโดดไปอยู่นู่นเลยนะคะ แล้วซุ้มที่ซื้อมาเนี่ยเวลาที่ปักลงดินเพื่อความมั่นคงนะคะ พี่ก็จะใช้ไม้มาตอกไว้ด้วยนะคะ ทั้งสี่มุมเลย พี่ก็ลองทำดูนะ อันนี้ด้านนี้เป็นเชอเอมานูเอลนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ใช้ไม้ตอกแบบนี้เลยเหมือนกันค่ะ เป็นโมนาลิซาก็ยัง ยังเล็กอยู่อะเนาะ เขายังเล็กอยู่ ถ้าเทียบกับเชอเอมานูเอลก็ยัง ยังไม่ ไม่ ไม่โตไม่ทันกัน แต่ว่าก็โอเค ก็ลุ้นกันไป อันนี้ก็เป็นความสุขของคนชอบปลูกต้นไม้ปลูกกุหลาบนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรเราคอยดูการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย เอ๊ะ จะเต็มซุ้มเมื่อไหร่อย่างไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆ สุขทุกวันของเราค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปที่พี่อยากจะดูชวนมาดู อ่ะ อันนี้ thank you ก็เป็นช่วงของต้นไม้เนาะ ดอกไม้หรือว่าคนก็คงเหมือนเหมือนกันแหละ เกิดแก่เจ็บตายดูสิ ก็ช่วงโรยราของเขาค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ยังไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นี่ค่ะ ต้นนี้คือ Spirit of Freedom นะคะ พี่ซื้อมาตั้งแต่ต้นยังเล็กเลยอะค่ะ ต้นยังเล็กเลย เดี๋ยวดูสิโคนต้น อ่า ใหญ่ละ เริ่มโตแล้วนะคะ ซื้อมาจากวัดพระเงินนะคะ ราคา ห้าสิบบาท ต้องคิดว่า เอ๊ะ เราจะเลี้ยงเขาได้แบบ เพราะว่าตอนนั้นนี่เพิ่งเริ่มปลูกกุหลาบค่ะ ปรากฏว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายมากนะ เป็น กุหลาบอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกค่ะ แล้วก็สู้แดดด้วยนะคะ ดอกก็สวยอ่ะ ดูนะคะเนี่ยดอกแล้วก็เป็นออกเป็นพวง แล้วก็ยังมี ออกดอกบ่อยด้วยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีข้อเสียเนี่ย ก็คือเนี่ยกิ่งของเขาเนี่ย ช่อของเขาเนี่ยจะจะอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นดอกของเขาก็จะคว่ำหน้าลงนะ แต่เขาสวยค่ะ ต้นต่อไปที่จะพามาชมนะคะ คือ ต้นนี้ค่ะ พี่ไม่รู้หรอกชื่ออะไร แต่เป็นต้นไม้ที่พี่ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆก็คือ ซื้อมาเป็นต้นละยี่สิบห้าบาท ที่เขาขายเป็นเซตนั่นแหละ ตั้งคู่อยู่กับต้นเบียทีสนะคะซึ่งซื้อมาตั้งแต่ติดเขาติดตาแล้วเขาแกะตาออกนะคะ ก็เราเลี้ยงเขาได้โตขนาดนี้ มันก็เป็นความสุขของคนปลูกต้นไม้อย่างที่บอกแหละ ถ้าเราได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ต้นต้นเบียทริสเนี่ยโอ้โห งามค่ะ ต้นใหญ่เลยอะแต่ว่าต้นเนี้ยเขาพี่ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรพี่จำไม่ได้แล้วอะนะคะ แต่ว่าเขาก็ดู ออกดอกสีสันสดใสมากเลย นะคะ อาจจะเป็นที่อากาศด้วยหรือเปล่านะคะ คราวนี้พี่ขอพามาดูกุหลาบบิชอปค่ะ นี่คือ Bishop Castle ในเดือน สิบเอ็ด นะคะ เดือน สิบเอ็ด อากาศเย็นลง ดอกเขาเนี่ยสีเข้มขึ้นนะคะ เท่าที่สังเกตดูเนี่ยดูธรรมดาสีเขาไม่ได้ เข้มสวยแบบนี้นะคะ ถ้าหน้าร้อนสีก็จะจืดจางไปกว่านี้เลยค่ะ ดูสีสวย แล้วก็เป็นช่วงที่เขาออกดอกดกเลยค่ะ แต่ว่าพี่เนี่ย ทำซุ้มไม่ดีอะนะคะ แล้วก็ดูเขา เอ่อ กิ่งห้อยลงมานะคะ แต่ว่าสีเนี่ยดูนะคะ สวยมากสำหรับกุหลาบที่อยู่ในอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะ Bishop Castle ค่ะ อ่ะ แล้วมาดูนี่เหมือนกันต้นนี้ธรรมดาเนี่ย เขาจะสี เอ่อ Raining Blue อ่ะ สีจะไม่สวยอย่างนี้นะคะ สีจะไม่ได้ออกม่วงขนาดนี้ แต่อันนี้โอ้โห ม่วงสวยเลยล่ะค่ะ Raining Blue เห็นไหมคะว่ากิ่งก้านเขาก็จะเกะกะเกเร ออกมาด้านข้างอย่างนี้ อันนี้พี่ตัดแต่งไปแล้วบางส่วนนะคะ แต่จะบอกว่าดอกเขาสีสวยมาก พออากาศเย็นแล้วกุหลาบสวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไป ต้นนี้คือต้นแรกที่พี่ซื้อออนไลน์มานะคะ ตอนนี้นี่ก็แข็งแรงดีค่ะ จากการที่อยู่นิ่งๆมาหลายเดือนมาก First Lady ค่ะ ชมพูอมส้ม ธรรมดาเขาดอกดกนะ แต่ตอนนี้พี่ตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็มีดอกตุมๆขึ้นมาเยอะเลยค่ะ นี่ First Lady นะคะ แต่หนามดูหนาม หนามก็ดุเหมือนกันนะคะ แต่ว่า อืม ตอนเราทำงานทำเราก็อาจจะต้องใส่ถุงมือนะ กำลังงามเลยค่ะ แตกยอดแล้วก็มีดอกตุมๆออกมาค่ะ ต้นนี้ก็เขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ มาโซระออกดอกตลอดนะคะ อย่างที่พี่บอกพี่ถ่ายมาโซระบ่อย แต่ว่าดอกเขาก็ไม่ซ้ำกันนะ เนี่ยนะคะ มาเรื่อยๆค่ะ เนี่ย มาโซระ เห็นไหมคะ ปุ๋ยก็ธรรมดามากอย่างที่พี่บอกปุ๋ยขี้ไก่เป็นหลักเลยค่ะ ดูสวยมาก แต่อย่างที่บอกอ่ะเขากิ่งอ่อนต้องใส่ซุ้มให้เขาอะนะคะ สีสันก็สวยงาม แต่มาโซล่าในสีเขา เอ่อ ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะ แต่ก็สวยอะค่ะ เป็นดอกไม้ที่เลี้ยงง่าย สีสันน่าหลงใหลค่ะ ต้นนี้หน่อย อาร์ โอ อี ค่ะ ดู อาร์ โอ อี ของพี่ สวยมากๆเลยนะคะ ออกดอกดกแล้วก็ เอ่อ พุ่มสวยอย่างที่บอกแหละ ปลูกสองต้นติดกันนะคะ สวยมาก ดอกดกจริงๆค่ะ อาร์ โอ อี หน้า หน้าที่อากาศเย็นๆด้วยนะคะ เนี่ย แต่ดอกกำลังเป็นดอกตูมซะส่วนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวดู อาร์ โอ อี แล้วมาดูโซล่า นี่นะคะ โซล่าเนี่ยพุ่มเก้งก้างมากนะคะ พุ่มเขาโปร่ง ตัดแต่งยากนะคะ หรือพี่เนี่ยไม่มีประสบการณ์กับการตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ สวยค่ะ เป็นกุหลาบพวงเล็กๆสีน้ำตาลสีแปลกตามากๆโซล่าค่ะ พี่มีบิชอปอีกต้นหนึ่งนะคะ ดูสีสีเขาเข้มมากเลย สวยมาก ออกเป็นพวงเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คอนสแตนต์ค่ะ อันนี้ซุ้มบิชอป แต่ถูก American Beauty ค่ะ ยึดครอง เดี๋ยวจะต้องจัดการ <laughs> จัดการไม่ลง ไม่รู้จะเอาต้นไหนออกดี นี่ก็บิชอปเห็นไหมคะ เนี่ย สีสวยมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกต้นหนึ่ง เบเวอรี่ค่ะ กุหลาบเขาดอกใหญ่มากๆ จากต้นเล็กๆที่ซื้อมา ต้นเล็กจริงๆ ตอนนี้มีกิ่งกระโดงขึ้นมา แล้วก็มีดอกใหญ่เลยล่ะค่ะ เป็นพวงด้วยนะเนี่ย เป็นช่อออกหลายดอกอะนะคะ ดอกใหญ่ แล้วก็ดอกดกนะคะ เนี่ยมีดอกตูมๆ ดอกตูม ปลูกจากต้นเล็กๆนี่เราก็ดีนะคะ รู้สึกภูมิใจเนาะ นะคะ ว่าเออเขาโตขึ้นมาด้วยน้ำมือของเรา <laughs> นะคะ โรแมนติกตูตูค่ะ พี่ใส่ซุ้มแล้ว แล้วดู ดูนาง ปลูกไม่เท่าไหร่ สูงเกินซุ้มอีก จริงๆแล้วอ่ะ โรแมนติกตูตูเนี่ย ถ้าพี่ไม่เอาลงดินไว้นะ พี่จะเอาไปคู่กับเชอเอมมานูเอล ให้ขึ้นซุ้มโค้งๆ แต่ปรากฏว่าเราลงดินไปแล้วนะคะ แล้วเขาโตไวมากนะคะ โตไวแบบ คือตอนแรกเขา กุหลาบนี่นะ ถ้านิ่งๆอ่ะ เหมือนเขาสะสมพลังงานหรือไงไม่รู้ พอเขาไปนะคะ โอ้โห ไปไกลเลยล่ะค่ะ เนี่ยโรแมนติกตูตูนะคะ อันนี้ก็ให้ขึ้นซุ้มแล้ว เดี๋ยวพี่อาจจะต้องจับผูกให้เขา เอ่อ ให้กิ่งเขา ให้กิ่งโน้มกิ่งให้เขาแบบ โค้ง เขาจะได้แตก กิ่งขึ้นมานะคะ นี่ สำหรับกุหลาบต้นนี้พี่ดีใจมากๆเลยค่ะ มิยาบิ เพราะว่าเขาแย่มาก คือเราคิดว่าเขาจะตายไปแล้วแหละ เพราะว่าน่าจะโดนเพี้ยโดนอะไรจนแบบเป็น ใบหงิกไปทั้งต้นเลย เป็นพญาไร้ใบ ใบหงิกไปหมด แล้วเราก็เด็ดออกจนไม่มีใบ แล้วคิดว่า อืม เขา ถ้าเขาตายเราก็จะไปซื้อมาอีกนะ เราชอบสีเขา ปรากฏว่า เราก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็กลับมาดีเหมือนเดิม มิยาบิสวยค่ะ ดอกสวยแล้วตอนนี้ มีแต่ดอกตูมนะ แต่ว่าเขากลับมางามเหมือนเดิมค่ะ ส่วนอันนี้คือ อาร์ โอ อี ที่พี่ตัดแต่งอีกต้นหนึ่งในกระถางพี่ตัดแต่งแล้ว เพราะว่ากิ่งเขา สูงโย่งเลย นี่มีตา แอบแตกออกมาด้วยนะคะ ก็บางทีการตัดแต่งกุหลาบเนี่ยมันก็ เอ่อ ยังไงอะ ถ้าเราไม่เคยตัดแต่งอย่างพี่เนี่ย พี่จะรู้สึกไม่ค่อยกล้าตัดน่ะ น่ะ พอไม่กล้าตัดแล้วมันก็จะไม่เป็นทรง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ย กิ่งหักง่ายขึ้นไปอีกนะคะ เรามาลากันที่นี่นะคะ ลอนดอนอายค่ะ สีสันสดใสมากๆ หนาวๆอย่างนี้นะคะ สีสวยมากๆค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ